ที่จังหวัดพิษณุโลกเองเนี่ยทางด้านของเกษตรกรในอำเภอบางระกำค่ะเขาหันมาเลี้ยงกระบือมากขึ้นเนื่องจากต้นทุนต่ำแล้วก็ได้ผลกำไรที่ดีขึ้นค่ะ ที่ฟาร์มโกศลควายงามเมืองสองแควพิษณุโลกนะคะเลขที่สามสิบแปดหมู่ที่หกตำบลบางระกำจังหวัดพิษณุโลกค่ะเจ้าของก็คือคุณลุงโกศลแล้วก็คุณป้าใหญ่น้อยมั่นก็สองสามีภรรยานี่แหละค่ะปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่ามีควายอยู่เก้าตัวส่วนใหญ่แล้วเป็นตัวเมียควายไทยพันธุ์พื้นบ้านตัวใหญ่เนี่ยชื่อเจ้าโบ้ ก็ทันทีที่เดินเข้าไปในฟาร์มก็เขาบอกว่าก็จะเป็นมิตรภาพที่เกิดขึ้นเจ้าโบ้จ่าฝูงเลยเขาบอกว่าเจ้าโบ้เนี่ยเป็นจ่าฝูง
ค่ะ
ก็จะให้ยิ้มกับผู้ที่มาเยือนตลอดเวลานะคะซึ่งคุณป้าเนี่ยบอกว่าเขาไม่ค่อยมีกิริยาแบบนี้กับใครโดยตนเองเนี่ยจะเลี้ยงควายประมาณ
อ๋อ
สองถึงสาม เลี้ยงควายประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วช่วงโควิดเริ่มระบาดพอดีก่อนหน้านี้ก็เลี้ยงหมูค่ะก็เกิดโรคระบาดป่วยตายเช่นเดียวกันจึงหันมาเลี้ยงควายโดยไปขอซื้อควายมาจากตลาดนัดโคกระบือตอนนี้แถวละแวกบ้านเนี่ยเริ่มมีการเลี้ยงควายเพิ่มมากขึ้นหลายบ้านมีการเลี้ยงเป็นคู่ๆนะคะก็คือตัวผู้แล้วก็ตัวเมียเลี้ยงกันเป็นคู่ค่ะรอการตกลูกแต่ที่มากที่สุดก็ฟาร์มของคุณลุงโกศลนี่แหละค่ะที่มีมากที่สุดปัจจุบันเนี่ยมีมีอยู่เก้าตัวก่อนหน้านี้ก็ขายให้คนที่อยากเลี้ยงควายเป็นคู่แม่ลูกไปประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทด้วยกันค่ะ
ค่ะช่วงนี้ก็เริ่มมีคนมาติดต่อขอซื้อกันมากขึ้นนะนะคะเพราะว่าน้ำมันแพงค่ะก็ข้าวก็ราคาถูกถึงแม้เวลานี้จะมีการใช้ควายไถนาเนี่ยจะไม่มีแล้วนะแต่ถ้าหากว่าจะเอาไปใช้ไถนาแบบย้อนอดีตก็ได้อีกแหละคุณประหยัดน้ำมันลดต้นทุนไปได้อีกด้วยส่วนขี้ควายเขาบอกว่าพอเอาไปตากแห้งแล้วก็เก็บขายเนี่ยนะขายได้กระสอบปุ๋ยละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทอ่ะน้องมีประโยชน์นะทุกอย่างเลยนะคะขายเป็นควายหนังควายเนื้อหรือว่าจะขายเป็นแบบมีชีวิตก็ได้หรือว่าจะขายมูลก็ยังได้นะคะแล้วแถมเอาน้องไปใช้แรงงานก็ได้และที่สำคัญป่าหญ้ารกๆหรือว่าหลังไถนาแล้วมีตอซังข้าวอะไรเอาเอาน้องไปกินได้เลยนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
จะมีคนมารับซื้อถึงฟาร์มเลยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยการเลี้ยงควายก็ไม่ได้ยากอะไรหากผืนนาช่วงที่ไม่ได้ทำเนี่ยจะมีหญ้าขึ้นมาก็เอาควายเนี่ยไปเลี้ยงปล่อยให้กินหญ้าดีซะด้วยกำจัดวัชพืชได้ด้วยนะคะปล่อยให้ขี้ใส่ไปในผืนนาดินก็จะดีค่ะไม่ต้องซื้ออาหารมาเลี้ยงด้วยเพราะไม่ใช่ควายขุนนะคะเป็นควายพันธุ์พื้นบ้านแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะอาศัยว่ามีกำลังก็หาหญ้าหาฟางข้าวหาอะไรเงี้ยมาเลี้ยงเขาวันหนึ่งเก้าตัวเนี่ยกินหญ้าประมาณหนึ่งรถปิกอัพโดยที่อำเภอบางระกำก็มีหญ้ามีฟางเยอะมากเพียงพออยู่แล้วและที่ฟาร์มเองก็ใช้พื้นที่ข้างบ้านเนี่ยจัดเป็นพื้นที่ให้ควายอยู่ค่ะใช้พื้นที่ร่มเงาใต้ต้นไม้ใต้ต้นข่อยขนาดใหญ่เนี่ยเป็นที่เลี้ยงมีวงบ่อน้ำสำหรับให้ควายดื่มกินสองบ่อแล้วก็ลงทุนก็ สองสาม ปีก็เริ่มมีการขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆรายได้ก็จะเข้ามาเรื่อยๆจะแล้งจะฝนก็สามารถดูแลกันได้เป็นอย่างดีนะคะก็ไม่ค่อยมีโรคภัยมาอะไรระบาดมาถึงน้องสักเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
อืมเลี้ยงง่ายได้ประโยชน์นะแถมได้ใช้แรงงานดิฉันชอบตรงนี้แหละแล้วสังเกตว่าเมื่อก่อนเนี้ย ถ้าจะพูดถึงชนบท
ค่ะ
พูดถึงบ้านนอกเราพูดถึงชนบทเราพูดถึงการทำนาทำไร่เราสิ่งที่ขาดไม่ได้คือควายไทยนี่แหละคุณ
ควาย